สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านพี่น้องเด้อ สบายดีวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมื้อใหม่พี่แม่เอ้ย แม่ใหญ่เขียวลุกแต่เช้าเสี้ยวลุกเข้าป่าไผ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่เขียวย่างลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่ใหญ่เขียวสิไปไสลองชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งลองชมนำกัน บรรยากาศแม่ใหญ่เขียวถ่ายรอบๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเด้อเบิ่งได้ชมบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวเนาะ คืนนี้อากาศเยือกเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย ตื่นมาพวมแดดพุ่งขึ้นมาเนาะ อากาศกะทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างไปพี่น้องเอ้ย เป็นไงเนาะ บรรยากาศทางประเทศไทยเฮาเนาะ ทุกๆ จังหวัดเนาะ คือบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่ ทางประเทศลาวเฮาก็แถวเวียง แถวหลวงพระบาง แถวปากเซ หรือว่าทุกๆ แขวงในประเทศลาวเฮาเนาะ อากาศหนาวจัดคือบ้านแม่ใหญ่อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ทางลูกสาวเนาะ บ้านลูกสาว บ้านลูกสาวเบส น้องสาวเจี๊ยบโต้ง บรรยากาศคือบ้านเอื้ออยู่บ่เนาะ บ้านแม่อยู่บ่เนาะ ทางบ้านลูกสาว หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างมาเนาะพี่น้อง
เขียดน้อย
แม่ใหญ่คูณเนาะ แม่ใหญ่คูณกับหลานชายเฮ็ดหยังเนาะ
ก่นหัวผักบั่วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ก่นหัวผักบั่วกับหลานชาย
พระเอกซ่องได้ลูกหลาน สบายดีเพิ่นนะแม่ เออ ไว้
สบายดีป้าลุงซะก่อนลูก เออ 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 นั่งตั้งดีเด้อ สบายดีป้าลุงซะลูกหล่ะ
แสงแดดอ่อนๆ เนาะ เพิ่นขุดหัวผักบั่วพี่น้องเอ้ย ขุดผักบั่ว ดี อากาศก็สิอุ่นๆ พี่น้องเอ้ย ผักบั่วนานหนึ่ง
แม่ใหญ่เขียว แดดก่นหัวผักบั่วพร้อมพี่น้องเอ้ย บั่วนานหนึ่ง
บ่หลายดอกผักบั่วก็นานเดียวพี่น้องเอ้ย พอได้กิน
ผักเทียมกันนะ ผักเทียมกันนานหนึ่ง ผักบั่วกันนานหนึ่ง
แม่ใหญ่เขียวกะก่นและเช้าอันผักเทียมเฮาบ่ได้ถ่ายให้เป็นพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ
ดินแข็งพี่น้องเอ้ย
พระเอกซ่องพี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดีป้าลุงลูกหลานคนฮู้ อ่ะ
สบายดีป้าลุง โอ้ย สมงามแท้บักหำหั่นนะ
โอ้ย คนงามแท้ๆ พู้น
สบายดีป้าลุงได้ได้ เอาลูกหล่ะ นี่ป้าลุง เก็บหัวผักบั่ว ว่าสิไว้ลูกไว้
คืนนี้บ่ให้ปานใดพี่น้องเอ้ย
อันแม่นก่อน
จักหัวแล้วผักบั่วนะลูกหล่ะ
อันนั้นลูก
นับเบิ่งดู นับเป็นอยู่บ่นักเรียนน่ะลูก
จักหัวอะไรลูก
ได้จักหัวแหละลูกฮะ
สบายพี่น้องเอ้ย
พักนานหนึ่งพี่น้องเอ้ยหักแต่ว่านานยาวพี่น้องเอ้ย
แม่ อ้าไป เอ้ยไป
หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวกู้แล้วแม่ใหญ่เขียวสิเอาหัวผักบัวแบงมาปลูกพี่น้องเอ้ย
ใบมัน น่ะน่ะ
บ่จักอัวจักอัวพระเอกซ่องกันเนาะ
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
มีแต่ผู้วัดผู้อายได้แม่ใหญ่เกี้ยวขพันคือนี่พันลงน้ำลงในพี่น้องเอ้ยบืนขึ้นห้วยก็บืนขึ้นก็บ่ได้
นี่คุณก็อายอยู่เบิดคืน
ต้นน้ำต้นในอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย สาสุขภาพนอกกันแม่ใหญ่เกี้ยวเลยสุขภาพแม่ใหญ่เกี้ยวเลยสิลงเอเลดผู้ขาอัน
ลงก่อนบ่
ตามความฝันนี่เนาะ <laughs> เริ่มวัดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาลงน้ำเป็นบัดบ่เฮ้ย
พันลงน้ำขวัดตอนนั้นแหละสาตะเก่าขี้อุแต่ได้เอ้ยแบบพันเล็กพันเบอร์แบบสมออยู่ได้คือเป็นพันขี้อุเนาะ
เออ
นี่คุณเป็นคนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อันนี้นั้น ผักหอมป้อมพี่น้องเอ้ย แนวเพิ่นเนาะพ่อปลูกพ่อได้นอนในแนวก็เอาน้ำมัน แม่ของอันน้าสาวแม่เฒ่าบอยเพิ่นผู้เสียผู้ จากไปแหละพี่น้องเอ้ยน้าสาวนวลนะนวลตานะ
แม่ นี่แม่
เป็นหน่อเป็นแนวเมียน
โอ้
เอ้ย
โอ้เห็นงามๆมึงลูกหลานเห็นงามๆเออหลาเห็นหยังลูกหลาเห็นหยัง
วันนี้ไปดู
หลามาหยังแต่เช้าแต่ลูก
เก็บผักเทียม
เก็บผักเทียม เออ หลาบ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
บอ
เป็นหยังบ่อยากได้หนังสือบ่
ดะ
อยากได้
ได้คือบ่ไป
ไปโรงเรียนติ
นั่งยังโยกบ่ได้มันเพิ่นก็จักคว
เก็บ
แม่นแต่ว่าวันศุกร์มื้อนี้เนาะ
มอยู่เนาะ
ตัวนี้ก่อน
ยายฮะ
เสาร์ วันเสาร์
วันเสาร์บ่
เอาเรียนที่บ้าน
ฮะ
เฮ้
ขอโทษขออภัยเด้อมีพี่น้องเด้อถามแม่ใหญ่เกี้ยวบอกไปผิดกะขอโทษขออภัยแม่ใหญ่เกี้ยวว่าสบายดีวันศุกร์แม่ใหญ่เกี้ยวว่า
สวัสดีวันเสาร์พี่น้องเอ้ยมีเขียวบ่จัก
แม่นบ่เจ้าว่ายายว่าผิดว่าจัก
มาเร็วมื้อนี้มื้อบุญบ้านนั่นน่ะบ้านเสาร์
บ้านได้ยาย
บุญมีใหญ่ตันบ้านมีใหญ่ตัน
สั่นบ่ <laughs> โอ้แม่ใหญ่เกี้ยวเป็นคนลงหน้าลงหลังเองเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยว่าผิดพลาดประการใดก็ได้อนุญาตบาดคำ พระเอกสิทำได้เลยพี่น้อง เสะโอ้ยอย่ากุมหมาลูกหมาสิครบ <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้หมาไปนำพี่น้องเอ้ย แน่บ่ให้หมาไปนำก็เห็นได้มันไปลูก มันไปนำลูกหลานอย่าให้ลูกหลานคนรู้อย่าให้
ไม่ไป
แม่ห้องมาลูกหลานห้องมาเพิ่นบ่ให้หมาไปนำพี่น้องเอ้ยให้หมา หมามันก็ไปแล้วเนาะเห็นได้คนไปได้ก็ไปนำ
มันกัดกันเด้
กัดซะลูกหลาน
มันกัดกัน
มันกัดกันบ่ลูกบ่
มันกัดตัวนี้ให้มันมั่ว
เออกัดให้มันเมื่อบ่ลูกบ่
เออ
มาสองโตมันกัดกันลูกกับแม่เพิ่นว่ามันกัดให้มันเมื่อพี่น้องเอ้ย ปะลูกหล่ะลูกปะ ปะไปขุดหัวผักบัวนำแม่ใหญ่คุณปะลูกปะเฮ็ดซอยแม่ใหญ่คุณมาแล้วปะลูกหล่ะปะ ลุกลุกลุก นำลงมาพี่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยลงมาหาพี่ได้บาทนี่ เสกสิมาสอนบ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่นำแม่ใหญ่คุณคนหัวผักบัวกัน แล่นลงมาพี่น้องเอ้ย ออกอาการออกฤทธิ์แต่พี่น้องเอ้ยนะคานมากงโกกงโกเลย แล่นลงมาหอดห่านพี่แม่ใหญ่เกี้ยวนำมาลงมาพี่น้องเอ้ย คือสิเป็นคนหูบ่ขึ้นได้เนาะคือสิออกอาการอยู่นะ <laughs> ออกอาการมีอยากแต่พี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงยังจอบๆมองๆอยู่
ขนมอีหยังอ่ะ
นั่นใส่ลูกหล่ะ
นี่
จักแล้วมันบ่แม่นขนมเด้อลูก
อีหยัง
โอ้ยาเบื่อหนู
มาแม่
ยาเบื่อหนูลูกหล่ะ
มาแม่
บ่แม่นแนวใด ปะขึ้นหาแม่ใหญ่คุณหาลูกหล่ะปะ
มาแม่ดาบัวหนู
บักหล่าว่าหยังแม่ว่ายาเบื่อหนูเด้อลูก หล่าว่าหยังเห็นนะ
ขนม
ขนมหยังเอาเว้าดีๆงามๆอย่าให้ลูก บักหล่าว่าขนมหยัง
หมูกินกัน หมูเอาหมูกินหมดก่อนเนาะ เอาของหมู
โอ้ยอย่าไปกินตัวนั้นลูกกินตัวพี่ลูกกินตัวพี่ลูกมาคันกินนะไว้ไว้ มันหวานลูกหล่ะมันหวาน
นั่นนี่ไม่ตกเลย
โอ้ยมันขมมันขมลูกหล่ะ มันขมเด้อล่ะอย่ากินเด้อพี่คันกินอย่ากินอันนี้ลูกหล่ะอันนี้นี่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  นี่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 ลูกอ่ะนี่ นี่กินอันนี้ลูกอ่ะ นี่เอากินตัวหนึ่งเด้อ เป็นสิมากินขนมห่อนขนมอันนั้นนะพี่น้องเนาะลูกอม
ขนมกุ้ง แม่ก็ แม่ แม่กุ้ง
กุ้งมาลูกบ่
แม่ กินได้บ่
ขนมกุ้งนะ หล่ะจะกินขนมกุ้งบ่ได้อยู่กินขนมตัวนั้นก็ได้ลูก เปลี่ยนเอาลูกเปลี่ยนเอา
บ่
เปลี่ยนเอาเด้อ หล่ะจะเอาตัวใด
เอาตัว
เอาตัวนั้นก็เอาลูก ไปซุมื้อสู่แม่ใหญ่คุณกินบ่
บ่
ไปสู่ไผกิน
ตรงตะวัน
เขาเฮาเฮ็ดเวียกลูกลงมาแต่เช้าแต่เสียวพี่น้องเอ้ยพระเอกส่อง ได้ขนมแล้วสิไปทางใดแล้วนี่ส่ง น่าสิกินบ่ลูกบ่ ไปสู่แม่ใหญ่คุณไปลูกอ่ะไปขึ้นเทิงพู้นลูกไป เอาเกิบแม่ลูกหล่ะเอาเกิบแม่
ไอ้ก้าเอาเลย
ไอ้ก้าวก็ยืดไอ้ก้าวพู้นแล้ว
เอาเจ้าอาบน้ำเจ้า
ไปดีพี่น้อง
นำหลานขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ย
น่า สวัสดีป้าน้อง
ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย บัดมาสุดท้ายมาอยู่ในแจพี่น้องเอ้ย ได้ขนมมาเนาะ แม่ใหญ่เกี้ยวนำขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ได้ขนมเนี่ยขึ้นมา
ห้องปลาลุงกินขนมลูกหลาเด้อ
ในก้นบอกเก่ง
ขนมน้ำเตะเด้อป้าลุง มาสิลูกหล่ะ
กินบ่
ขนมบ่
กินแซ่บๆเด้อ ว่าซั่นว่า
แซ่บๆเด้อ
แซ่บๆเด้อ
น้ำเตะเด้อ
น้ำน้องเต้
FC อาเต้แม่ใหญ่เกี้ยวกินขนมนำอาเต้เด้อ
ได้อยู่
ขอบคุณทุกท่านพี่น้องเอ้ยที่มาชมช่องอาเต้แม่ใหญ่เกี้ยวเด้อ
คนเด้อ
มาฮอดนี่แม่ใหญ่เกี้ยวสิโพสต์คลิปเมียนในก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เกี้ยวเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่าน
กันคลิปหน้า
ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่าน สาธุ สบายดี บ๊ายบาย
ดี